ยอดมือนักไลฟ์
นัก love นักลบเล็ก
นักรบ
นักรบเหรอ warrior
เลยฉันไลฟ์บ้างดิ
เฮ้ยวันก่อนที่เธอไลฟ์กับเยแพนเยสมายอ่ะ
อืม
และเธอส่งคำขอมาถึงฉันด้วยปะใครคนหนึ่งส่งแต่ฉันไม่ได้รับ
ใช่ใช่ ทำอะไรอยู่ล่ะ
ฉันนั่งเหงา
เออ
ฉันนั่งเหงาคนเดียว
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
เอาแล้วบีจีก็ไลฟ์เหรอเออ
ยัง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 
สวัสดีครับน้องมิลลี่สวัสดีค่ะ
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะคุณชม
คุณชมสวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
เราอะทำอะไรกัน
เรากำลังพูดคุยกับทุกคนพี่ทีสาสวัสดีฮะ
อุ้ยนี่พี่ทีจริงๆเหรอ
พี่
<gasps> พี่ทีหนูคิดถึงพี่ทีมากเลยนี่พี่ทีตัวจริงหรือพี่ที FC หรือพี่ทีตัวปลอมอะ
นี่ พี่ทีตัวจริง
<gasps> พี่ทีหนูคิดถึงพี่ทีมากเลยอะทำไงดีอะพี่ที โอ้ my god หนูคิด <gasps> พี่ที
โธ่เวลาหนูไลฟ์พี่ทีไม่เห็นเข้ามาห้องหนูเลย
สถานที่คุ้นๆมันอยู่ในละครลูกชายแม่ตะพดไม่ใช่อันนี้อยู่ร้านอาหาร
ตัวปลอม
วายไม่เชื่อ สวัสดีครับอ้าวพี่เซนสวัสดีครับ
รอเจอพี่ทีวันนี้นะฮะ
พี่ทีหนูคิดถึงพี่ทีมากเลยอะทำไงดีอะ
ตอนเย็น
พี่ทียังจำหนูได้อยู่ไหมจำได้แหละ
เธอก็ไปไลฟ์กับพี่ทีสิพี่ทีไลฟ์บ่อย
เอ้ยพี่ให้พี่ทีไลฟ์บ่อยด้วยหนูเห็น
ใช่
หนูเข้าไปดูอยู่นะเห็นพอดีแวะไปนะ
ฉันไลฟ์กับพี่ทีประจำ
แวะไปหามินชี
เธอเขาสนใจฉันด้วยเลย
โอเค เดี๋ยวแวะไปหาเดี๋ยวพี่ทีแวะไปหา
ไหนอะ เขาบอกว่า
นี่ไงเห็นพอดีเดี๋ยวแวะไปหามินชี
อ๋อ
จำพี่กันไม่ได้หรอคนที่ติดตามในไอจีไงจำได้ครับ
ง่วงอะ
จำได้ครับ พี่เม้นหนูบ่อยมากเลยใช่ไหม
ง่วงนอนมากเลยทุกคน
เออเรามาหลับในไลฟ์ไหมให้คนดูงง
ให้คนดูแบบส่ง universe อะ
เออ หมายถึงละครรักซ่อนรถครับใช
รถยนต์ด้วยนะเขียนรถยนต์
่ ละครรักซ่อนรถวันนี้ค่ะ on นะคะทุกคนกำลัง on อยู่เลย
มาติดตามกันนะคะทุกคนว่าพวกเราจะหารถเจอกันเมื่อไหร่
มิลลี่ค่ะมิลลี่มิลลี่กับ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่า ว่าพวกเราเอารถไปจอดไว้ที่ไหนทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะ
คนสวยชื่อก็สวยใช่ชื่อมิลลี่กับ
เมนชีจ้า
ใช่จ้า อ่านแบบถึงไหนแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่ที
ไปงานอะไรกันครับวันนี้มาโปรโมทละครค่ะพี่เซน ที่ช่อง 7 HD กด35พี่อย่าลืมดูละครแล้วนะคะถึงแม้ว่าหน้าหนูจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม
ย้ำคำว่าหน้าเก่าหน้าเปลี่ยนบ่อยเกิน
จริงจริง มีแต่คนบอกว่าทำไมตอนนั้นดูแบบว่าดูเด็กอะ ซึ่งตอนนั้นเด็กจริงๆ
เอมม่าสวัสดีครับ
ตอนนั้นเด็กจริง
จริงเหรอท่าตอนเด็กเลยเหรอ
ฮะ
เธอถ้าเธอเด็กฉันก็เด็กกว่าเธอปะ
มัน 2ปีกว่าใช่มัน2 ปีกว่า
จริงเหรอ2 ปีถึงเหรอ จริงเหรอ
ถึงค่ะ
ทุกคนละครมันแบบ2ปีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น
บอกเขาดิเราถ่ายเมื่อวาน
เรา เพิ่งถ่ายเมื่อวานแต่ว่าหน้าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อย
พี่นิวแข่งเขาเที่ยงได้ครับเอมม่าสวัสดี
มันเป็นการแต่งหน้า
ๆเออมันเป็นการแต่งหน้าใช่
ครับคุณกิฟต์สวัสดีครับ
ทุกคนที่เข้ามาก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
แต่งหน้าให้เด็ก
ไหนข้อความใหม่ พี่น้องสองมอใช่แล้วนั่ง
เออ
พี่นั่งดูกับพี่ออฟทุกวันอ๋อใช่พี่เซนถ่ายละครกับพี่ออฟใช่ไหม
อ๋อ
ใช่พี่เซนถ่ายละครกับพี่ออฟพี่เซนบอกว่าเจอเราสองคนใช่ หนูชอบดูพี่แสดงเรื่องรักซ่อนรถค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เซนอยู่ภูเก็ต
ดูดุดเล่ดาวดวงด้วยหรือเปล่ามีใครดูดุดเล่ดาวดวงด้วยหรือเปล่า
มีใครดูไหมทุกคน
พรุ่งนี้มากับ
นี่นางเอกสองเรื่อง multiverse สุดๆ
ฝากรักซ่อนรถด้วยนะ
ไปมองไปทางไหนก็เจอฮะ
มีใครดูบ้างคะ โอ้สควีส
คิดถึงพี่ไปหาอะไรกินก่อนนะโอเซโอเซ
ได้เลย bye bye พี่ที
บายบายเจอกันฮะ
ขนมปังอร่อยอร่อยทุกอย่าง
อร่อย
เออวันหลังมากินดีกว่า
ไอ้ขอบคุณค่ะพี่ดี
แถวบ้านฉันเลย
อร่อย
เสียงใครอ่ะกวางหรือเบส
อืม
เสียงพี่เบสกับพี่นิว
อันไหนพี่เบส
เอ้ยไม่มีไม่มีโอ้
กวางเบนไม่มีเลยค่ะทั้งคู่
ไม่มีไม่มีมีพี่นิวกับพี่บอล
แล้วมอง ไม่แล้วมองหน้าพี่บอลแบบพี่เบสกับพี่นิว
ไม่ใช่พี่บอล โอ้ยขอบคุณค่ะส่งกิฟต์ให้ด้วยน่ารักที่สุด
ตกงานแน่วิอย่าบ่นน่ากลัวมาก
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูพูดผิดนะ หรือเสียงนิวใช่เสียงพี่นิวเสียงพี่นิวพี่นิวก็ไลฟ์อยู่เหรอคะ
ใครอ่ะพี่เซนเหรอ
พี่เซนพี่เซนพี่นิวก็ไลฟ์อยู่เหรอคะ
พี่เซนภูเก็ตเป็นไงถามดิ
พี่เซนภูเก็ตเป็นไงคะ พี่สองคนสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะจริงพี่ง่วงมากเลยอะทุกคนเรามาเช้ามากอะ
พี่ง่วงมากเลยค่ะ เธอถ้าเธอไม่ง่วงนี่เธอจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เราเริ่ม ถ้าไม่ง่วงคือจะยิ่งกว่านี้อีก ใช่ ก็อย่าลืมไปดูรักซ่อนรถนะเย็นนี้
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ละคร on เย็นนี้นะคะ
หล่อจริงนี่แซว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 ผู้ชายค่ะ
ร้อน
เขินผู้ชายเขินด้วยนะ
พี่เซนบอกว่าร้อนกับเมา
เออ ทำไมตาเป็นงั้นอ่ะฉ่ำใช่
ตอนนี้ทุกคนกำลังง่วง
ตาใครไม่ฉ่ำบ้าง
เออ
ใช่
คือน้องเขาแค่อยาก
ทำหมด
ให้บอกว่าสวยจังเลยอย่างเงี้ย
ทำหมดทุกคน
ดีนะที่รักซ่อนรถ
ครับปูสวัสดีครับ
เนาะ เออ ถ้ารักซ่อนรักนี่แบบโหสับล้างไม่ทันเลยเฮ้ยอะไรอะ
รักซ่อนดาว
รักซ่อนกลิ่น
เออ หนูไปเรียนก่อนนะคะเอ้าเรียนอยู่เหรออ๋อใช่วันนี้วันธรรมดาไปเรียนขอบคุณนะคะพี่เซนที่ส่งคลิปให้
ฝันดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตู้ตู้ตู้
พี่เซนพี่เซนอ่ะ
ตู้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 
อุ้ย ขอบคุณนะคะคุณมวยไทยคุณมวยไทยแย่
ไหนไลฟ์บ้างดีกว่า
เอาติ ให้เราจะไลฟ์ไปด้วยกันเหรองง
ไปด้วยกัน
มันจะยังไง
เออไลฟ์ไปหลายๆกล้อง
เออไลฟ์หลายๆกองให้มันงง
เหมือนเวลาเราขายของอ่ะ
ให้มันงง
เออเข้าใจเข้าใจ
ให้มันแบบ ให้มันอ๋องไปเลย ให้ทุกคนแบบเจอหน้าเราทุกๆไลฟ์อุ้ยเจ็ดข้อความใหม่อ่านไม่ทัน เดินสายกี่โมงสู้ๆนะคะพี่เซนบ๊ายบาย เดินสายก็เนี่ยเดินทั้งวันเลย เดินทั้งวันเลยพี่สองคนแสดงหนังได้ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะ
สวัสดีครับพี่กอไผ่ สวัสดีครับ
เธอแล้วบอกว่าพี่เซนก็มาเข้าเรื่องนี้
จริง
ใช่
แล้วพี่เซนบอกพี่เซนไปแล้วแต่พี่เซนไปเข้าอีกเครื่อง
เออพี่เซนมาแล้วพี่เซนก็มาดูไลฟ์ฉันพี่เซนยังไง
นี่ทุกคนมีสองจอตอนนี้
แล้วเดี๋ยวพี่เซนก็จะดูมินชี
มิลลี่ก็ไลฟ์มินชี
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ต่อ
ก็ไลฟ์
ออน
พี่เซนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่หนุ่มวอน
พี่สองคนน่ารักนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยส่งดอกไม้มาให้ด้วย
อย่าลืมไปดูละครกันด้วยนะครับ
ดีค่ะพี่นัส สวัสดีฮะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามแล้วด้วย
น่ารักจังขอบคุณครับ
ไปกินบีโกหมอยยังครับพี่เซน
ไอ้แก่ข้าวด้วย
ของหวานประจำภูเก็ต อิ่มสุดๆเลยอ่ะ กินเยอะเกินอ่ะ
สวยจุงวันนี้ทานอะไรยังครับทานแล้วค่ะนี่ แบบว่าเกลี้ยงเลย
ทุกคนกินข้าวยังครับ
หมดอ่ะ
นิวกินข้าวหมด
เกลี้ยงมาก
ใช่
พี่เฮเรติกสวัสดีค่ะ
เขากินมื้อเดียวไง
แบบอิ่มมากค่ะ
ใช่
ทานอะไรยัง
ใช่
ทานแล้ว
ทานแล้วนี่เต็มเลยอะ
มื้อเดียว
สิ่งนี้อร่อยมากอะสิ่งนี้คือข้าว
อิ่ม
ชนะเพราะกินกับเบียร์นี่แหละนะอุ้ยหิวเบียร์เหมือนกัน
ขนมปังยาหยาใส่หยา ขนมปังสังขยา
ขอบพระคุณค่ะ
ขนมปังยังยังยาหยาหยาหยา
อยากกินเบียร์บ้างส่งมาทางนี้หน่อยครับ
ทางนี้ก็จะไปกินครับเฮ้ยโอเคไปกินข้าวเหรอ
น้องเอมม่าสวัสดีครับพี่เซนสวัสดีทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทานอะไรยังฮะแล้วพันเทพคิดถึงนะแพรวา
สวยหวานมาจะได้ตัดขาไหมอุ้ยพี่อาร์มพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
คิดถึงเหมือนกันครับนี่พ่อปะเนี่ย
พรุ่งนี้เขาบอกจะส่งยามาใช่ไหม
นี่ใช่พ่อปะเนี่ยพี่กินเก่งมากใช่
คนสวย พี่คีสวัสดีค่
สรุปว่าสิ่งที่เกิด
สุด
ะ
ขึ้นก็คือ
ๆพี่กินเก่งมาก
ไลฟ์หนึ่งปึ้ง ไลฟ์สองปึ้
พี่เต้ยสวัสดีนะฮะ
ง ไลฟ์สามปึ้งอยู่นี่ครับ ไลฟ์ซ้อนไลฟ์ซ้อนไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะ
พี่จินสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
พี่ๆสวัสดีนะฮะ
มาเดินสาย ต่อไปไปแนวหน้านะ
ฝากพี่เลิกกับดาวเหนือดูแลพี่ส้มด้วยนะ พี่อาร์ม
พี่ๆสวัสดีนะฮะ
ไปแนวหน้าเสร็จเราไปไหนต่อนะพี่
พี่เลิกคนดีคนเดิมของดาว
พี่ส้มจ๋าพอเราไปแนวหน้าเสร็จเราไปไหนต่อ
ขอ TikTok พี่แพรวาหน่อยครับ
ใครอะ
นะเดลินิวทีวีพู
millie_api ค่ะ
ดาราเดลี่
พรุ่งนี้ไปรับงานแทนพี่ส้ม
ใช่ที่แสดงลูกผู้ชายไม้ตะพดใช่ไหมใช่ค่ะเล่นเป็นฝาแฝดจำ
แนวหน้าคือ
พี่มิลลี่
ได้ไหม
ที่ตรงวิภาวดีปะ
มีชิ้นสวยน้องคู่ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะส่งขวัญได้นะฮะ
อ๋อเขาไลฟ์โอเค
จำหนูได้ไหมหนูเล่นเป็นฝาแฝดด้วย
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันนะครับผม
พี่เบนซ์สวัสดีเว้ยพี่เบนซ์ใช้รูปใครอะคะ
กับ กับหนังสือพิมพ์แนวหน้านะ
โอ้ my god น้อยใจ
ใส่หัวใช่
น้อยใจมาก
เดี๋ยวจะไปแนวหน้านะเขาไลฟ์แล้วก็ไปไลฟ์ต่อนู้นที่เดลินิวนะครับแล้วก็ไปต่อที่ทีวีพู
ทุกคนรู้ตุ้มหูใหม่ไหม น่ารักเนาะ นี่ไม่ได้ใส่
แล้วก็ปิดท้ายที่เราอุ้ยแม่ต้อมมาดู
น่ารักเนาะ
ดีจ้า
แม่ต้อมสวัสดีนะคะแม่ต้อมลูกหนวดเองค่ะแม่ต้อมอาหารไทย
ได้ TikTok แล้วยังฮะ
สวัสดีค่ะพี่
อิ่มจนจุกอะ
โอ้ยมอชอคนดูเยอะมากนี่มันแบบนักไลฟ์ตัวจริงเสียงจริง
เบน
ก็เขาดาว TikTok ไหมคุณดูเท่าไหร่
เออใช่
150
วาย17
1 50 20
พี่วิงโกสวัสดีค่ะ
ตอนแรกหนู 50พอมินชีไลฟ์ปุ๊บย้าย
เออ
หนูบอกเลยย้ายไปหมด
ตัวแม่ TikTok มาให้ทำไงอ่ะ
พี่ TikTok พี่มินชื่ออะไรคะ
น้องมิลลี่มาเล่นฟอร์มีตาคิวนี้กับพี่
ใช่
TikTok ชื่อมินชีเศรษฐนันท์ฮะ
ใช่ฮะเดี๋ยวหนูไปเล่นด้วยฮะ
น่ารักทั้งสองขอบคุณค่ะ
ฉันเก็บ เก็บตังค์ก่อน26ละ
TikTok มินชีคือมินชีเศรษฐานันท์นะคะทุกคน
ขอบคุณ follower นะคะ
ไปเรื่อยไปเปื่อยเหมือนกันนะ
Thank you thank you ทุกคนทำอะไรกัน
เฮ้ยเธอแบตจะหมดอ่ะ
เออ
I have to go ละ
เออเธอลงดิ เธอลงดิ I have to go goodbye
ขอลงแล้ว บ๊ายบาย Goodbye I have to go อู้ thank you for gift bye see ya
สี่หยาแต่เรายังไม่ไปนะคะทุกคนอยู่ได้นะคะ
พี่แพรวา อุ๊ย ยังออกไม่ได้มีคนส่งของขวัญ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ตูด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 
ขอบคุณค่ะ น้องการใช่ไหม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ทำอะไรกัน ทุกคนทำอะไรกันคะมีใครอยู่บ้างเนี่ย ไปแล้ว